หือ
มีแปด มีห้ามีสองแล้วก็มีศูนย์
โอ้
ป๊าด
แปดห้าสองแล้วก็ศูนย์อยู่ล่าง
อืม
โอ้ ของแท้เนี่ย
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยนะ
เขาถือกันคักเนาะ
อืม
บ่หั้นเนาะ
ครับ เป็น เป็นเชือกเหรอครับ
เป็นเชือก เพราะว่า
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมพา เอฟ ซี มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของเลขเชือก แปดห้าสอง แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับผม มื้อนี้มีโค้งสุดท้ายนะครับจะมีชุดเน้นให้ชุดเดียวจะเป็นตัวไหน มาลุ้นมารับชมนำกันนะครับก่อนที่เข้าไปรับชมแนวทาง ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใครแชร์ขอให้มีโชคใครแชร์ขอให้ดวงเปิดใครแชร์ขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับผมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางเลขเชือก จะได้ตัวไหนและหลวงพ่อ จะเน้นให้ตัวไหนนะครับผมสำหรับแนวทาง เตรียมตัวลุ้นได้กันเลยครับ
ต้นเหว
อืม
มันเป็นปราสาท
โอ้ ค่ะ
ส่วนส่วนรอดนี่มันเป็นปราสาทผีตายโหงส่วนรอดนี่
นมัสการค่ะปู่
ครับ
มาครั้งแรก
ทั้งทั้งนาผมกับผีผีตายป่วยทั้งหมองแม่มกับผีปราสาทเด็กน้อย <laughs> กันไล่เป็นส่วนเป็นส่วนมา
โอ้
แบ่งเป็นโซนนะครับ
ป่าช้าเด็กน้อย
อืม อืม
ครับ
โอ้ เจ้าย่างเข้ามาว่าขนลุก
งวด งวดที่แล้วนี่ สาม ตัวเลยเหรอครับ ปู่ครับ
มีสี่พุ่นแหล้ว
หือ
มีแปด มีห้ามีสองแล้วก็มีศูนย์
โอ้
ป๊าด
แปดห้าสองแล้วก็ศูนย์อยู่ล่าง
อืม
โอ้ ของแท้เนี่ย
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยนะ
เขาถือกันคักเนาะ
อืม
บ่หั้นเนาะ
ครับ เป็น เป็นเชือกเหรอครับ
เป็นเชือก เพราะว่า มัน เคยเฮ็ดเทื่อแรกนะแบบเอาตามศรัทธาญาติโยมเขาเจ้าอยากให้เฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่ง แรกแรก
อืม
ครับ
อืม
เหมือน
แต่ผู้เฮ็ดแท้ๆก็ยังบ่สิแต่บ่ทันเชื่อใจเจ้าของเนาะ
เห็น ถูก
ครับ
เออ
เสย
ผม
เลยผู้ใดถามก็บอกว่าผู้ใดมันก็ มันมีแปดมีห้ามีสองล่ะห้าสองสองห้าเด้อ
อื
ให้เจ้าถาม
ม งวดที่แล้วค่ะ
ผู้ได้ยินก็ถืกหมดเลยบ่ครับ
อืมผู้ใดยินเขาเจ้าไปซื้อนำเขาเจ้าก็ถือ
ส่วนมากนี่เป็นป่าช้าหมดเลยใช่ไหมครับปู่
ส่วนนี้ขึ้นไปนี่เป็นปราสาทผีตายโหงมีพระที่เขาเอามาฝังน่ะแต่ก่อนนะ
โอ้
แต่ช่วงหนังหนามองเขามามองโล่งๆเป็นตายป่วยคันผู้ใดป่วยตายครับเขาเขาทั้งนอกพุ่น
ครับ
ทั้งเมมก็ เป็นปราสาทเด็กน้อยแต่คันเด็กน้อยตายกับฝังทั้งพุ่น
ครับ แล้วทีนี้เชือกนี่ก็คือว่าฝังต่างหากอย่างงี้เหรอครับ
เชือกนี่คือว่าสมัยทุกมื้อนี่เขาเผาวัดมาว่าตายโหงตายป่วย้เผาเมมหมดเลย
ครับโอ ครับ
อืม ป่าช้านี่มีอยู่สามโซน
อืม
แต่แต่เชือกเส้นนี้ไม่ออกมาให้หลวงพ่อเฮ็ดให้ เพิ่นเพิ่นนิมนต์ให้หลวงพ่อเฮ็ดบ่ครับ
แม่น แม่น
โอ้เขาเอาเชือกมาเองอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
เชื่อมาเองเชื่อก็อยู่นี่แหละ
โอ้ โอ
เด่น
อืม
้
ครับ
อยู่ในห้อง
อยากดูไหม
บัดนี้
เอออยากเห็นอยู่นะ
อยากเห็นอยู่
แต่เบิ่งอยู่บ่
ครับ
<laughs> เอาให้หลวงปู่
ขอขอ
ให้ให้หลวงปู่เอามาให้ดู
ใช่
ดูเป็นบุญ จะได้โชคด้วยกัน
เพิ่น เพื่อได้สร้าง
อ
อืม
อธิษฐานด้วยกัน
วัดนำเพิ่นเนาะ
หลวงหลวงปู่ชื่อชื่อไม่เอานะครับโอ้เอาเอาโอเคเชือกนะ
โอ้ย
เอาแค่เชือก
ชื่อไม่เอา
เออเอาแค่เชือกก็พอนะครับ
<laughs> นี่ขาวโบ๊ะมาเลย
ว้ายมาวางไก่แท้นี่
นี่
โอ้นี่เชือกนะฮะ
นี่เชือกของ
อ๋อเป็นสายไฟบ่ปู่
ผูกกันแต่ตัวที่ผูกข้อมันเนี่ยแทบมันเอาออกบ่ได้
อืม
ก็เลยที่ว่ามันผูกใช้ดึงจ้องใช้ก้อนหินก้อนใหญ่ๆทำนี่นะ
อืม ครับ
อืม
มันผูกท่วงก้อยเจ้าของลง้น้ำ
โอ
อืม
ลงน้ำเลยติ
ที่จริงแล้วแกนี่ก็เป็นคนสายบุญเด้แกจะมาจำศีลทุกปีเด้นี่ปีนี้บ่มากเลยผิดสังเกตเพราะเขาพรรษาได้บ่กี่มื้อเด้ล่ะแกฆ่าตัว
อืม
มันก็เสียเลยนะครับ
ตาย
เสียชีวิตเลย
เพิ่นอายุได้จักปีแล้วปู่
สามเก้า
สามเก้าปี
สามเก้าย่างสี่สิบนะ
อายุสามสิบเก้า
สามสิบเก้าย่างสี่สิบ
จดอายุเราไว้ก่อนมาครั้งแรก
จดจดไว้นำครับผม
ออกไปเนาะสามเก้ายังเนาะ
บ่ทันได้ออกครับผมงวดก่อนออกพศเกิดได้นะครับหลวงปู่
อืม
แม่น
พศเกิดห้าสองแปด
แกเกิดสองเกิดสองห้าสองแป้ด
โอ
ครับ
สามตัวหันตัวหันอืม
แล้วก็ไม่มาเห็นตอนทำพิธีอีก
อืม
แปดห้าสองกับศูนย์อยู่ด้านล่าง
อืม อืม
อืม
วัดป่าเนาะวัดป่าสาเนาะ
ครับ
ปู่วัดป่าช้า
ปู่วัดป่าช้า
อืม ฉายาพี่น้อง
ครับ
ปู่สร้างหยังเนาะค่ะช่วงนี้
ก็อยากเฮ็ดศาลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้หมวดพอออกไม่ออกเขาเจ้าอยากได้รถตู้ให้พระไหม <laughs> ขั้นไหม
อื
อื
ม
อยากได้รถตู้มันพาพาไปบิณฑบาตนำไปลง
ม ค่ะ
ปฏิโมกข์ลงอุโปสถจังซี่นะเพราะว่า
ครับ
ครับผม
มันได้ไปทุกสิบห้ามื้อตลอดปี
ครับ
ค่ะ
มีพระจักรูปครับผมหลวงปู่อยู่
ตอนนี้มีพระอยู่สามกับเณรสอง
อืม
พระสามเณรสองครับอ๋อ
งวดนี้ปู่เฮ็ดเลขไปค่ะ
เฮ็ดแล้วมื้อนั้น
อ๋อ
ปู่ได้ตัวใดครับผม
เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งให้
อ่ะเดี๋ยวให้หลวงปู่เขียนให้นะครับหลวงปู่เขียนให้
มื้อนั้นเห็นเนาะ
อยากได้
ครับผม
ที่เห็นนี่แต่มันเห็นบ่คือกันกับเขาเจ้าแต่ว่าเห็นมื้อนั้นเห็นหาหาตัวนี้แต่ว่าสามเป็นจังซี่เลขสาม
ครับ สามกับ
อืมแต่เขียนลากเงาๆลงมาจังซี่เลขศูนย์ห้อยอยู่นี่
อ๋อ
อย่างอากาศอ่านฟัง
ห้าสามเจ็ดแต่สามกลับหัวศูนย์อยู่ด้านล่าง
อืม
แล้วแล้วพอออกที่ว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นถูกสามตัวเพิ่นเห็นตัวใดครับหลวงปู่
เพิ่นเห็นตัวใดเพิ่นเห็นแปดห้าละห้าแปดนี่ละกับศูนย์กับศูนย์คือกัน
หนึ่งหนึ่งห้าแปดบ่ครับ
มีศูนย์ห้อยคือกัน
หอยอืมอืม
อ๋อมีศูนย์หอยล่างคือกันครับ
อืม
เอาสิจับศูนย์ใส่จั่งซี้บ่ศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์เจ็ดจั่งซี้บ่
สิแม่น สิแม่นคือจั่งงวดงวดงวดที่แล้วแม่นบ่
ครับ
งวดที่แล้วแปดมันสิอยู่จั่งซี้ ห้าห้าสิอยู่จั่งซี้ สองสิอยู่จั่งซี้ศูนย์สิอยู่จั่งซี้นะ
ครับผม
อืม
งวดที่แล้ว
ก็คือสี่ตัวนี้วินใส่กันเลยเนาะปู่เนาะ
เออ
อืม
แต่ว่าไอ้สามกับแปดนี่มันก็คล้ายๆกันนะครับ
แม่นเขาเจ้าเขาว่ากันอันสามกับหลังมันก็คือเลขแปดผู้ว่าเอ้าก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิไปนั่นเอา
อืม อาจจะเป็นแปดก็ได้เนาะ
อืม
อืม แม่นบ่
เอาแล้วแต่
กันไว้เนาะห้าแปดเจ็ด
เอฟซีจะพิจารณากันนะครับผม
อืม
อืมพิจารณาเอา
ตัวที่หลวงปู่ฝันตัวตัวใดนะครับผม
ตัวฟันพ่อบ่
ครับผม
ฟันพ่อตัวนี้
สามเจ็ดอ๋อสามเจ็ดนะ
อันก่อนก่อนที่ก่อนที่ก่อนที่เฮ็ดมื้อนั้น
ก่อนที่จะ ขอแนวทางเลขเชือก
อืม
ปู่ฝันจั่งใดคะ
ปู่ฝันได้สามเจ็ด
จักฝันว่าจั่งใดหั้นจำได้ว่าลางๆว่าว่าสามเจ็ด
สามเจ็ดโอ้แปลว่าฝันได้เป็นตัว
จำเลขได้เลย
อืม
เลย สามเจ็ด
แต่ว่าอันตัวนี้อันนี้มันนั่นเรียกกันนี่ตัวนี้ที่ว่าพ่อใหญ่ตายวันนึงอันนี้อันอายุเล่า อันนี้ หมายหมายเลขโทรเล่า ว่าสังเกตเบิ่งมาตลอดนะ
ครับ
พอออกอายุก็ออกหมายเลขโทร
ครับ
ตายแล้วเจ้า
อืม
ว่ามื้อนั้นเราตายไปแล้ว เราตายไปแล้วแต่ว่าหั่น เมียเราเพิ่นเอา โทรศัพท์เราโทรมาก็เลยว่าเอาฮัลโหลโยมพ่อ
ครับ
เราตายไปแล้วโอ้เป็นโยมพ่อที่โยมแม่ที่ว่า
ครับ แล้วหาสามเจ็ดนี่เลขเชือกบ่ครับผม
แม่นเลขสี่
อ๋อ ครับ
ปกติมันอยู่จั่งซี้ เลขศูนย์ที่ห้อยอยู่จั่งซี้
เลขศูนย์หายอยู่ล่าง
อืม
ศูนย์สามศูนย์เจ็ด แต่ศูนย์หานี่งวดก่อนออกแล้วบ่แน่ได้ครับเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่แน่ไม่แน่
อืม
อยู่วัดป่าช้าเนาะ
งวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งสามตัวสองตัวเลย
อืมอืม
สามตัวสองตัวอยู่ด้วยกัน
นะครับ อืม
งามอยู่เลขก็ได้
งวดนี้ได้มาแล้วนะครับทำพิธีทำพิธีวันไหนครับอาจารย์ครับ หลายวันแล้วเหรอครับ
ทำวันพระใหญ่
อืมขึ้นมาเห็นเป็นตัวเลยเหรอครับ
ก็เห็นเขาก็ล่อล่อเบิ่งมันสิ มันเอาแบบเทเทแป้งเทถาดนะ
ครับ
แล้วก็พานตั้งไว้เขาก็ล่อครับครับครับ ก็ยกขึ้นก็นั่งล่อมันสิเป็นมันสิเป็น มันสิเป็นฟู
โอ้ ตัวเลขขึ้นเลย
เป็นโลดตัวเลขขึ้นไปเลยฟูขึ้นมาเลยนะเป็น
ครับ
ถ้าผู้บ่สังเกตก็บ่เห็นนะเห็นนะ
อืม
มันก็ได้เลียวเห็นตัวนี้นะ อ่าสามเจ็ดแต่ว่าสามมันเป็นสามกับหลังจังซี่
สามกับหลัง บนแน่ได้สามกับแปดนะครับ
จะมีมีมีเส้นหนึ่งอยู่หันพาเข้ามาแต่ว่าเบิ่งเบิ่งงวดหน้าจังสิเอาลองมาเบิ่งอีกอยู่
ครับ
เสื้อเสื้อผู้คนข้อคนตายฝังดินไว้อยู่ทางจุดหัวทางตรง
โอ้เชือกฝังดินไว้แหละครับ
ฝังดินไว้
ๆอืม ใส่ใส่ถุงยางแล้วก็
โอ้มีหลายเส้น
โอ
ฝังดินไว้
บ่ปู่
้
อันนี้ของบ้านนั้นหงที่มันพาเข้ามาของบ้านนั้นหง
ค่ะ
ครับ
เขามาถวายไว้วัด
คนนี้เรามีอะไรแลกเปลี่ยนอยู่เลย
หึ
เขาเป็นคนที่รักลูกรักเมียเราไป เออไปพูดกับเขาถูกใจเนี่ยเขาให้เลยสามตัวผมว่า
โอ้โห
อ๋อ
เขาเป็นคนที่รักลูกรักเมียมาก
พี่ เจ้าของเสียกเนี่ย
เจ้าของเชือกอะ
โอ้
แต่เขาเป็นคนขี้เล่นขี้หยอกหน่อยนะ
อืมฮัก
อือหือ
เอฟ ซีนะเด้อ
โอ้แต่ว่าเชือกเส้นนี้ใช่ไหมที่งวดที่แล้วได้สามตัวครับ
แม่นแม่นนี่แหละเอา
ใช่ใช่เชือกนี่แหละใหม่ใหม่
เอาเที่ยแรกเลยครั้งแรก
อืม
ใหม่ๆเลยนะนี่
ครับ
แต่นี่ครั้งที่สองก็ยักทีจังใดก็พาน
ร้อนๆเลย
อันนี้ครั้งที่สองใช่ไหมครับผม
เออพานไปร่องใส่วิจารณญาณเบิ่ง
ครับ
โอ้จังจับพัดกะพานเนาะ
คือทำพิธีตอนกลางคืนใช่ไหมครับนี่
อ๋อตอนกลางวันนี่แหละกลับมาประมาณสามโมงสี่โมงกลับมาแต่ลง อุโปแล้ว
ครับ
อืม
ก่อนทำบัตร
ก็ทำพิธีเลย
อืม
อืม
สามโมงสี่โมงเมื่อนั้นประมาณสามโมงกว่าแต่ว่าเฮ็ดแบบรีบๆฟ้าวๆแล้วเมื่อนั้นว่าตอนเย็นก็ได้ไปสวดมนต์แล้วก่อนนี่กลับมาทำวัดนะมันพระ
ครับ
แต่เบิ่งคันมัน เป็นจังบุญคันมันเข้าให้งวดนี้ก็ เฮ็ดวันธรรมดาเอาเอาวันแข็งวันอังคารหรือวันพฤหัสไป
ครับแต่ว่ามีอีกเชือกเส้นหนึ่ง standby ไว้แล้วไว้งวดหน้าใช่ไหมครับอาจารย์
อืมอันนั้นไว้ถ้าถ้าปีไก่นี่
ครับผมสำหรับแนวทางเลขเชือกนะครับแปดห้าสองนะครับงวดนี้โค้งสุดท้ายได้มาคือ สามเจ็ด ชุดเดียวนะครับผมหรือว่า เอฟ ซี ชอบ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับก็ไปพิจารณาดูได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นชอบจัดขัดผ่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ